สวัสดีครับ OtakuUltra นะครับ วันนี้ โคตรดีใจนะครับ ถ้าใครได้เห็นคลิปคลิปที่แล้วของผมก็คือ ได้ของแล้ว นี่มาแล้ว และหนึ่งในตัวนั้นก็คือ GhostRider นะครับ แล้วก็โพสต์ถามไปเขาก็บอกว่า มีคนมาบอกคนเดียวแหละว่าให้ Review ตัวนี้ก็จัดไป ทั้งทั้งที่ประวัติผมก็ยังไม่แข็งนะ เนี่ยต้องเปิดอ่านสดแล้ว โอเค ตัวนี้เป็น Marvel Universe สามจุดเจ็ดห้า นิ้วนะครับ ของ Hasbro ซึ่งยังไงอะ มันโคตรเท่อะ เพราะว่า ผมนะเกลียดมากเลยไอ้หนังหนัง GhostRider ที่เขาทำเป็นหนังเวอร์ชันของ Nicolas Cage อะ คือ ความสนุกก็ไม่มี แล้วยิ่งภาคสองนะห่วยหมดทุกอย่างเลยเนื้อเรื่องก็ห่วย ไอตัวร้ายเป็นเมฟิสโตไอ้นี่แม่งเอาไปเป็นซาตานซะงั้น แทนที่จะเป็นหนังแบบ dark dark มันๆเสือกเป็นหนังศาสนา คือมันเน่าเละหมดเลย ก็ตัวนี้ไม่ยังไม่ได้ขยับอะไรมากครับ เมื่อวานแกะออกมาก็ดูอ่าโอเค ชิ้นส่วนครบ เสียบ stand แล้วก็เอาไปวาง บนอย่างเงี้ยบนชั้นวาง ก็มาที่ ประวัติก็แล้วกัน มันมีสองตัวนะครับ GhostRider คือ Johnny Blaze กับอีกตัวหนึ่ง Danny Cage อะไรสักอย่างเนี่ย ผมเรียกไม่ถูก ผมจะเล่าแค่ของ Johnny Blaze นะ โอเค Johnny Blaze เป็นลูกชายของสตันแมนนะครับ คือบาร์ตันเบส มีน้อง สองคนคือบาบาร่า และ เอ้ย อันนี้หมายถึงบาร์ตันเบสมั้ง อ่ะ เอาง่ายๆคือ แม่เขาคือนาโอมิเคลนะครับ ต่อมาพ่อเขาได้เสียชีวิตในขณะทำการแสดงนะ แล้วแม่เขาก็ทิ้งไปก่อนหน้านั้นแล้ว จากนั้นนะครับเขาได้รับการอุปการะโดยแคลสซิมสันผู้ที่เป็น stunt มอเตอร์ไซค์เหมือนพ่อนะครับ แล้วก็ได้เป็นเพื่อนกับล็อกแซนซิมสันลูกลูกสาวของแคลชนะครับ แล้วสุดท้ายก็เป็นแฟนกัน โอเค แล้วต่อมานะครับแคสซิมสันก็ป่วย ใกล้จะเสียชีวิตเป็นมะเร็ง จอนนี่ก็แบบว่ายังไงทำทุกอย่างเพื่อให้เขารอด ก็เลยพลาดไป ขายวิญญาณให้กับเมฟิสโตนะครับ ซึ่งในหนังก็จะบอกเป็นซาตาน คือผมชอบเวอร์ชันเมฟิสโตมากกว่า คือมันไม่ได้เน้นศาสนาอะไร โอเค แล้วต่อมาก็เป็น GhostRider แต่ก่อนหน้านั้นก็มีล็อกแซนก็ปรากฏตัวแล้วใช้คาถา ที่ไปฝึกมามาขับไล่เมฟิสโตไปได้ แต่ก็ ยังไง จอห์นนี่ก็เป็น GhostRider อยู่ดี แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์มีโซ่ อย่างที่เห็นกันในหนังนะครับ โอเค ประวัติมีอีกยาว อ๋อนี่ครับ งั้นผมจะพูดแดเนียลเคชด้วยกัน เขาเกิดที่บรุกลินในคืนวันฮาโลวีน เขาและพี่สาวคือบาบาร่าไปพบ เหตุการณ์ฆาตกรรม เขาจึงถูกพวกอันธพาลไล่ล่า แดเนียลกับพี่ จึงพาย จึงพากันไปหลบซ่อนในสุสานรถเก่านะครับ แล้วก็ไปเจอมอไซค์คันหนึ่ง แล้วพอไปจับคันนั้นเขาก็กลายเป็น GhostRider แล้วก็ ไปร่วมทีม Midnight Sun รวมฮีโร่เหนือธรรมชาติก็คือ มีด็อกเตอร์สเตรนจ์เบดแล้วก็จอห์นนี่เบส แล้วก็ไปสู้กับเหล่าอสูร โอเค ก็คือ GhostRider นั่นเอง มันมีหลายชุดนะครับ GhostRider ผมก็ Marvel Universe ทำออกมาชุดเดียวก็ Review แค่ชุดนี้แหละ โอเค มาดูที่รายละเอียดกัน ตัวนี้เคยเห็นพี่โชว์ออฟ Review นานมากแล้วนะครับ เขา Review ดีมาก แล้วก็ Figure ก็สวยมาก เอาไอ้นี่ออกก่อนก็แล้วกัน เอาโซ่ออกก่อน โอเค ตัวนี้นะ มันน่าจะทำแบบทำออกมาพร้อมชุดกับมอไซค์ขายสิบกว่าเหรียญผมก็ยอมซื้อนะ แม่งเท่ นะ มาที่หัวของเขานะครับ ทำออกมาเป็นกะโหลกเลย แล้วก็ หลังกะโหลกเป็นไฟนะครับ ไฟนี่ก็ทำสวยดีเนี่ย คือทำเหมือนเป็น ติดไป คือยังไง ดู ดูแล้วมันเป็นไฟอ่ะ มันดูแล้วไม่ใช่ผมอ่ะ เนี่ย ลงสีลงอะไร คือเหมือนจะใส่นะ แต่มันก็ใส่นิดหน่อย ตานี่เราสามารถหยอด ใส่อะไรเข้าไปได้เลยนะครับ เพราะว่ามันทำมาโบโบอยู่แล้ว หน้าก็เนี่ย ดูดิ ชัดเจนเลย สีเลอะไม่มีนะครับ ตัวนี้ทำมาดีมาก หรือว่าผมยังไม่สังเกตก็ไม่รู้ แต่ว่า เท่าที่เห็นเนี่ยยังไม่มีเลย ผ้าพันคอก็สวยนะครับ ชุดก็เป็นสี สีฟ้าอ่อนตัดกับ สีดำ ชุดคือก็คือเป็นชุดสตันท์แมนนะครับ พวกขี่มอไซค์อะไรประมาณเนี้ย โอเค ลงสีมาอย่างดี มีเข็มขัด สีสีสีตัด คือ เนี่ย แล้วก็มีเงาระวิบระวับ เสื้อก็แบบดูแบบเขาทำดูให้มันยับยับเหมือนแบบ ไม่ได้ผ่านการต่อสู้หรอก คือ ก็เข้าใจนะ เป็นสตันท์แมนขับมอไซค์อะไรแบบเนี้ย เสื้อต้องมียับบ้าง โอเค เท่ ถุงมือ ถุงมือก็ทำออกมาได้ยับพอสมควรนะครับ โอเคเลยมือ ตัวนี้จำไม่ได้แล้วเป็น repaint ของตัวอะไร พี่โชว์ออฟเขาก็เคยพูดเอาไว้ แต่ว่า อันนี้ครับ มือมีเหมือนสำหรับ จับโมไซค์อ่ะ เนี่ย ขี่ chopper ต้องจับแบบนี้ หรือเปล่าวะ ผมไม่เคยขี่นะ แต่ เคยเล่นใน จี ที เอ นี่มั้ง บึนบึน อยาก อยากได้ chopper ให้มันขี่มากเลย แต่ผมไม่มี โอเค นี่ครับเสื้อยับได้ดีเลย มีผ้าพันคอ มี ในในตาในจมูกในปากก็แต่งเป็นสีส้ม เหมือนมีไฟลุกตลอดเวลา คือมันทำสวยมากอะแล้วก็ผิดหวังจริงที่ไอ้ค่ายจำไม่ได้ที่เอาหนัง GhostRider ไปทำสองภาคออกมาแม่ง ภาคแรกเกือบจะรับไม่ได้ ภาคสองรับไม่ได้ ทำไมไม่ให้อยู่กับมาเวลวะ แล้วพอทำ Doctor Strange จะได้เอาไอ้นี่ไปเป็น tag team กันด้วยก็ดี โอเค มาที่ articulation นะครับ หัวหมุนได้ สามร้อยหกสิบ ฝืดนิดนึง ขึ้นลงได้นะครับ หัวเป็น เป็น ball joint มั้ง เป็นแบบที่มันแกะให้หลุดไม่ได้อะคือถ้าหลุดแล้วเสีย แต่ขึ้นลงได้ยากครับ เพราะติดผมข้างหลัง ผ้าพันคอนะครับ เอียงได้นิดหน่อย คือเหมือนเขาไม่ได้ติดกาว แขนนะครับ หมุนได้ สามร้อยหกสิบ ขึ้นลงได้ เดี๋ยวจะบอกครับตอน Review Iron Fist เพราะว่าตัวนั้นนี่แขนด้านนี้นี่เหมือนอัมพาตเลยมันค้างอยู่แบบนี้แล้วก็ลงก็ไม่ได้ ขึ้นก็ไม่ได้ เหมือนจะฝืด ศอกเข้าออกได้ครับ ศอกหมุนไม่ได้ โอเคมาก มือหมุนได้ สามร้อยหกสิบ ช่วงตัวบนนะครับ ก็หมุนได้ สามร้อยหกสิบ เอียงไปซ้ายขวาได้นิดหน่อย ขึ้นลงได้ ก็คือเป็นแบบจุดขยับของ เอ็ม ยู เอ้ย ตายละ ช่วงตัวล่างครับ ตรงเข็มขัดน่าจะโอเคหมุนได้ สามร้อยหกสิบ นะครับ แต่ผมจะไม่หมุนเพราะเดี๋ยวกลัวมันหลวมนะ ขานะครับเป็นแบบนี้นะครับ ผมถามพี่โชว์ออฟแล้วสกายถามเลย เขาบอกว่ามันเรียกว่า ball socket นะครับ พี่เขาก็บอกเหมือนกันว่าตอนแรกเขาก็เรียกว่า ball joint คือมันเรียกว่า ball socket หรือไม่ก็ hinge ผมจะเรียก ball socket ก็แล้วกัน หมุนได้ สามร้อยหกสิบ ผมไม่อยากหมุน ตรงนี้ก็หมุนได้ สามร้อยหกสิบ ก็ไม่อยากหมุนเหมือนกัน ไม่อยากให้ Figure มันหลวมแล้วไม่อยากให้มันฝืดไปด้วย double joint นี้นะครับ ดูดิครับ คือถ้าไม่ได้สังเกตเนี่ยจะมองไม่ค่อยเห็นตรงไอ้เนี้ยข้อต่อเลย เพราะว่าเขาทำสวยมาก เป็นสีดำกลมกลืน เท้าขึ้นลงได้นะครับ นิดหน่อยอะหมุนได้ สามร้อยหกสิบ ตัวนี้ อ่ะ มาที่ accessory มากับโซ่นะครับ โซ่ที่ทำได้สวย ดูดิ มันจะมีเหมือนผัดกับสีส้มบ้าง เหมือนมีไฟลุกตลอด สงสัย Hasbro ตอนนั้นรุ่งเรืองอยู่ แล้วเอามาใส่ที่มือได้หรือไม่ ได้หรือไม่ มันใส่ได้นะครับ แต่มันหลวมมากอะ่ะ มันจะห้อยตรงเตงเลยนะดูดิ เวลาผมโพสผมก็เลยทำแบบนี้ เอามาพันมือ เอามาพันคอนี้ แล้วเอามืออีกมือนึงมาถือ เหมือนกำลังเก๊กอยู่เท่ดี ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันถือด้านไหนอะแต่เท่าที่ดูหนังอะมันก็น่าจะถือด้านที่เป็นโซ่ ด้านที่เป็นไฟเหมือนจะไม่ถือ โอเค โซ่ก็สวยมากนะครับ ทำรายละเอียดออกมาได้สุดยอดแต่โซ่นี่นิ่มนิ่มนุ่มเลย มากับ figure stand นะครับ Hasbro รุ่งเรืองจะมี figure stand Ghost Rider ศูนย์ สาม ศูนย์ Marvel ตอนนี้ไม่มีแล้ว Figure Stand เป็นแค่ความหลัง อันน่าเศร้า โอเค มาดูกล่องกันครับ นี่นะครับ คือกล่องเพิ่งสั่งมาสดๆร้อนๆเมื่อวาน เอ้ย ไม่ดิ สั่งเกือบเดือนแล้ว ของมาเมื่อวาน ตรงนี้ก็ทำมาอย่างสวยเลยเป็น Ghost Rider ในชุดนี้ พร้อมกับโซ่ แต่โซ่มันยาว โซ่ที่เขาถืออยู่สั้น เป็น hammer นะครับ มีมากับ Top Secret File ของเก่าจะมี Top Secret ผมว่ามันก็โอเคนะ มันโอเคกว่า โอเคกว่าของใหม่ที่มากับเออะไรอะ Comic Shot อะที่คือเป็นกระดาษลังอะนั่นเนี่ย Top Secret ผมจะขาดแล้ว ผมยังไม่แกะนะเนี่ยเพิ่งได้มาเมื่อวาน โอเค นี่คือการ์ดของเขา โจนาธาน จอห์นนี่ เบรส โอ้ ตรงนี้ก็มีประวัตินี่หว่า สูงหกฟุตสองนิ้ว เซ็กเอ็ม เป็นผู้ชาย Eye Flaming Red Weight สองร้อยยี่สิบ ปอนด์ Ghost Rider has superhuman strength and เออเนี่ย ความสามารถของเขาก็คือ แข็งแรงอาจอาจจะไม่เท่าฮัก แต่ว่าก็ถือว่าแข็งแรง มีพลังพิเศษสามารถใช้เขาเรียกว่าตาสักอย่างอะที่จ้องตาศัตรูแล้วแบบว่าฆ่าได้อะโดยการเรียกบาปอะไรออกมา เนี่ย ผมชอบมากเลย Hasbro ทำแบบเนี้ยมันสวยอะมันดีกว่าสมัยใหม่อีก ดู สวยมาก อ่ะ อันนี้ เป็นอะไร โอ้ย พี่โชว์ออฟก็เคยบอกผมก็ไม่อยากทำเหมือนกัน สงสัยมันเก่าไปแล้วมั้ง ตอนนี้ จากนอร์แมนออสบอร์นถึงวิกเตอร์วอนดูม I do not know nor I care what ghost thought อะไรไม่รู้มึงคุยอะไรกันอะใครอยากรู้บ้าง ใครอะไรมึงคุยกัน คือมาแค่อันนี้ก็พอแล้ว มาแค่การ์ดก็อย่างอย่างเดียวก็พอแล้ว โอเค เวลาจะนานแล้ว นี่นะครับ Ghost Rider กล่องข้างหลังเป็นซีรีส์สอง number สามสิบนะครับ ตัวอื่นในซีรีส์ก็คือ Wolverine Multiple Man แล้วก็ Mystic ผมไม่มีสักตัวเลย Norman นั้น become agent of Hammer at furyfire dot com มึง Hammer แล้วมึงเกี่ยวอะไรกับ Fury วะ โอเค ก็จะจบแล้วนะครับ ตัวต่อไปก็เดี๋ยวกะว่าจะโพสต์ให้ขอกันในแฟนเพจนะครับว่าจะเป็นตัวไหนดี ก็ ช่วย Like Share แล้วก็ Subscribe นะครับ ตอนนี้ Subscribe มีเจ็ดสิบคน ผม บล็อกไปประมาณ เยอะอยู่อะ เพราะมันมีคนชอบแกล้ง ผมก็บล็อกไปแล้วก็เหลือหกสิบแปด หกสิบเก้า ก็ขอให้ถึงร้อยสักทีเถอะ แล้วก็วิวนะครับ ยอดวิวดีมาก แต่ถ้าเอาแค่ Figure อย่างเดียวก็อย่างฮอกอายเนี่ยวิวน้อยมากเลยอะ คือเขาก็แชร์ให้นะ แต่ไม่รู้คนไม่ดูหรือยังไงกัน ก็ขอคลิปเนี้ยขอให้แชร์อีกนะครับ หลายๆแฟนเพจเลยขอร้องเถอะ ผมต้องการ <laughs> วิวเยอะๆบ้าง คือ แต่ก่อนผมอาจจะบอกว่าขอแค่ร้อยกว่าวิว แต่ตอนนี้ขอขอสักสองร้อยก็ดี ก็เออยอมรับนะครับว่ามันโลภ แต่ว่าร้อย ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบ มันก็น้อยไปรับไม่ได้นะครับ ก็จบแล้วครับ แค่นี้ครับ อย่าลืม วิวเยอะๆ ไลค์เยอะๆนะครับ